สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นล้อฮาร์เลย์ของตัว Fast-Johnnie นะครับ ตัวปีใหม่ล่าสุดเลย ลอกสีเสร็จก็มายิงทรายเปิดผิวครับ ตัวล้อฮาร์เลย์ก็คือลอกสียากเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันมีรองพื้นติดมาด้วยครับ ลอกสียิงทราย แช่น้ำยาเคลือบบลู ติดเทปหน้าสัมผัสต่างๆ ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าล้อนี้ผมไม่ได้ติด ผมขี้เกียจติด แล้วผมก็มาลงเป็น layer แรกก็คือ zinc ครับ zinc ในที่นี้ที่ผมทำก็คือโรงงานเขาพ่นรองพื้นมาเนาะผมก็เลยอยากพ่นรองพื้นกลับไปแค่นั้นเอง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าความพิเศษของล้อแต่ละล้ออะฮาร์เลย์นานๆผมได้จับทีครับ ผมอาจจะมีข้อมูลน้อยอยู่ครับนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นพวกล้อเวฟพวกอะไรเงี้ย ผมค่อนข้างมีข้อมูลเยอะเนาะ พ่น zinc เสร็จอบที่200องศา10นาทีครับ ต่อมาแล้วก็มาลงเป็นสีทองแคนดี้ครับ ตัวล้อหรือว่าสีทองทุกครั้งที่เราพูดกันไปก็คือระวังเรื่องสีด่างครับ สีทอง สีฟ้า สีม่วง เท่าที่ผมเจอนะ3เฉดครับ พยายามเช็คตรงก้านตรงซอกให้ดีครับ เพราะว่าด้วยล้อที่มันก้านเยอะซอกเยอะครับ ถ้าเราพ่นไม่ดีอ่ะหรือเราพ่นไม่ละเอียดครับ ตรงสีตรงก้านมันจะไม่ค่อยติดครับ นั่นแหละก็พยายามเช็คดูเท่าที่เราจะทำได้แล้วกัน พ่นสีทองเสร็จผมอบที่200องศา10นาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็น clear clear ที่ใช้ก็คือ clear แคนดี้ปกติเลย ก็พยายามเช็คดูตามซอกตามร่องให้มันดีครับ ต่อมาในคลิปผมก็จะให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยทำไมผมถึงไม่ติดเทปครับ ก็คือผมใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ติดเป็นหัวไม้ครับ ฟองน้ำอ่ะดูดออกมันก็ง่ายดีครับ สะดวกดีแต่ในบางกรณีแล้วกัน เพราะว่าชุดนี้ผมทำเป็นชุดเดียวครับ ไม่ได้ทำล้อพ่วง 2 คู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็เลยว่างทำได้ครับ สีทองผมจะอบที่200องศา40นาทีนะครับ หน้าตาชิ้นงานก็จะประมาณนี้ เตาผม2เมตร เตา3หัวนะครับ แต่ละเตาอุณหภูมิไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ของเพื่อนๆอาจจะขนาดเท่ากันกับผม แต่เตาอาจจะน้อยกว่าผม หรือว่าเตาเท่าผม แต่การปรับจูนเปลวแก๊สหรือว่าการปรับจูนไฟก็แตกต่างกันออกไปครับ มันจะอิงเวลาเป๊ะๆไม่ได้ครับ อันนี้เราต้องไปหาตู้ไปหาไฟของตู้เราเอาเองครับ แต่ผมบอกเป็น guideline เฉยสำหรับสีทองมันจะขึ้นเฉดสวยก็ประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอิงอยู่กับวัสดุของล้อด้วยครับ โดนแดดเป็นเฉดนั้น แล้วก็อันนี้ก็คือชิ้นงานทั้งหมดที่ทำโดยรวมครับ ชิ้นอื่นผมจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะก็ให้เพื่อนๆดูในนี้แล้วกัน ก็จะมีพวกชุดฝาครับ แล้วก็ตรงคล้ายๆกับที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรครอบกรองอากาศมั้งน่าจะประมาณนั้นครับ ก็พวก fitment ต่างๆ ผมก็ยังเก็บไว้ให้นะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของค่อนข้าง fix มาว่าอยากให้หน้าสัมผัสมันคงเดิมทุกอย่างครับ ก็ชิ้นงานประมาณนี้ครับ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ 92 powdercoat อยากทำอะไรเงี้ยก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่สารคามนะครับ ผมไม่มีหน้าร้านเป็นห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลยครับ งานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ